ยังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ มาดูว่าภูเก็ตเตรียมความพร้อมในการซักซ้อมรับมือสึนามินะคะภูเก็ตค่ะเตรียมความพร้อมซักซ้อม C-MEX 25 นะคะจำลองสถานการณ์สึนามิค่ะ ยกระดับนะคะการบริหารวิกฤตด้านสาธารณภัยฝั่งอันดามัน บรรยากาศที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายวิชิต สุทธโสหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุม ติดตามความพร้อมในการฝึกการบริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติด้านสาธารณภัยประจำปี 2568 จำลองสถานการณ์ค่ะภัยสึนามิในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยมีนาวาเอกนึกอนันต์แสนอุบล ผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือน กองบัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตตลอดจนคณะทำงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม สำหรับการฝึกซ้อมค่ะกำหนดขึ้นในวันที่ 25-27 มิถุนายน 2568 ณ พื้นที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน 6 จังหวัดนะคะฝั่งทะเลอันดามันที่จะเข้าร่วมฝึกซ้อมในปีนี้ โดยมีเป้าหมายเพื่อทดสอบการปฏิบัติงาน และความเชื่อมโยงของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ทุกระดับ เสริมสร้างความร่วมมือของหน่วยงานทั้งภาครัฐ ทหารตำรวจและภาคีเครือข่าย รวมถึงแผนการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนรับรู้เข้าใจ มีส่วนร่วมในการซักซ้อม รับมือสาธารณภัยอย่างมีประสิทธิภาพ